ต้มกะทิไหลบัวปลาสลิด ไหลบัวก็หน้าตาอย่างนี้นะครับไม่ใช่สายบัวแต่สายบัวก็จะออกสีออกม่วงๆอันนี้เป็นไหลบัว และนี่ก็เป็นปลาสลิด ปลาสลิดแดดเดียว มีไข่ด้วย ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวจะเอาปลาสลิดเนี่ย ทอดก่อน ทอดด้วยน้ำมันปาล์มตาทับทิม ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ครับพอดีพอดีปลานะครับ ทอดปลาด้วยไฟกลางเกือบอ่อนนะครับปลาสลิดของเรานี่ครับบั้งแล้ว น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลย2 ตัวพอ ตรงนี้เราก็จะมาหั่นไหลบัวนะครับ ไหลบัวก็จะมีกรึบๆนะครับ ตรงโคนเนี่ยเขาอาจจะออกเหนียวๆหน่อยนะไม่เอาเนี่ยครับเอากลางๆเนี่ยหั่นก็ประมาณนัก 3-4 เซนติเมตรประมาณนี้ แต่ก็เอา ไหลบัวหั่นแล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ ตอนนี้ก็มาดูปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กลับหน้าดูก่อน นี่นะครับเอาแบบพอเหลืองๆพอ ไม่ต้องให้เหลืองแห้งมากนะครับเพราะเดี๋ยวจะไปต้มอีกแค่นี้พอแล้วพอ ตำเครื่องนะครับพริกไทยก็ใส่ไป1 ช้อนกาแฟ หอมแดง5 หัว โขลกไม่ต้อง ละเอียดนะครับแค่พอแหลกๆแค่พอน้ำของหอมเขาเนี่ยแตกออกมา ปีก็จะใส่ไปครึ่งช้อน กะทินะครับกะทิก็ใช้เป็นกลางกะทิไม่หัวไม่หาง กลางๆไว้ก่อน ไม่ต้องรอกะทิเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงของเราลงไปได้เลย ลงไปละลายเลย กะทิเดือดก็จะใส่ ไหลบัว ไหลบัวเนี่ยเขาจะมีความกรุบกรับกรุบกรับนะครับ ไม่ต้องต้มนานเดี๋ยวก็จะเหนียวอีก ตะไคร้ซอย2 ต้น เพิ่มกลิ่นตะไคร้อีก ปรุงรสนะครับน้ำตาลปี๊บนี่ครึ่งช้อน น้ำปลา1ช้อน น้ำปลาช้อนเดียวไม่พออีกช้อนหนึ่ง น้ำมะขามเปียกก็จะใส่ไป2ช้อนไม่เน้นเปรี้ยว พริกแดง4เม็ด ใบมะกรูดฉีก ฉีกไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยพระเอกของเราเลยนะครับ เนื้อปลาสลิดที่แกะไปแล้วใส่เลย ใช้ได้แล้วพอ เสร็จแล้วก็ จัดใส่ชามเลย เทเลย ต้มกะทิไหลบัวปลาสลิดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หวานมันเค็มนะครับรสชาติ มีเปรี้ยวด้วย ต้มกะทิไหลบัวปลาสลิดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ตอนนี้ก็ตักใส่ถ้วยแบ่งแล้วนะครับ ถ้วยแบ่งนะครับก็เอาซ่อมถ้วยเองได้อยู่นี่นะครับ ปลาสลิดกับ น้ำกะทินี่ก็
ไม่รู้เลยจะต้องคิด
เปรี้ยวหวานมันเค็มตามชอบเลยนะครับเผ็ดไม่มีนะครับเผ็ดก็ เอามาประกอบฉากเฉยๆนะครับพริกมันมีสีสัน เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับเยี่ยม นี่นะครับไหลบัวไหลบัว กรุบกรับกรุบกรับเลยนะครับ สดน้ำครับสดน้ำครับสดน้ำสดน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 